ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้หมวยก็สิได้มาเว้าแล้วก็พูดคุยกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นหมวยก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆแล้วก็พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังกันเนาะค่ะ มาบ่เว้าหลายยายห่างแล้วหมวยก็สิได้มาเกริ่นหัวข้อเรื่องนะคะ อันก่อนหน้านี้หมวยก็เล่าไปหลายๆอย่างนะคะในเกี่ยวกับเราเป็นเมียสถานภาพเป็นเมียของฝรั่งโดยตรง แล้วก็การเป็นอยู่ของคนที่อยู่ในต่างแดนนั่นเองเนาะค่ะ การใช้ชีวิตทางนี้นะคะ เป็นเมียเขาแล้วต้องอยู่จั่งใดแล้วก็การที่เราใช้ชีวิตไปแล้ว การเฮ็ดกอกเฮ็ดงานนะคะ มันก็มีหลายอย่างเกิดขึ้นเนาะค่ะอะมื้อนี้หมวยก็สิเล่าเท้าความไปเนาะค่ะ ก่อนที่หมวยสิได้เริ่มต้นเฮ็ดงาน เราก็ได้เห็นแล้วเนาะค่ะว่าหมวยก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่าหมวยได้เฮ็ดหยังแหน่ การเรียนรู้ภาษานะคะ การไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเฮ็ดงานนั้นๆนะคะ ที่หมวยได้เริ่มต้นสตาร์ตไว้เนาะค่ะ กับการที่หมวยได้ไปเฮ็ดงานในร้านอาหารนั่นเองเนาะค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ ที่การที่หมวยเฮ็ดงานร้านอาหารเรียบร้อยแล้วเนาะช่วงในระยะเวลาหนึ่งที่หมวยได้เซาได้เฮ็ดนะคะ เพราะหยัง เพราะว่าเวลากับแฟนมันบ่ได้ตรงกันนั่นเองเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้หยุดนะคะ จันทร์ถึงศุกร์จั่งซี้มีวันจันทร์เราหยุดมื้อเดียวเนาะค่ะ นอกนั้นก็จันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์มับเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์ถึงพระอังคารมับจั่งซี้เนาะค่ะ หมวยก็สิต้องเฮ็ดหมุนเวียนกันอยู่จั่งซั้น บาดนี้เลิกก็เลิกตี 1ตี 2จั่งซี้ มันก็บ่ไหวนะคะ แฟนก็เริ่มเห็นแบบว่าเมียเฮ็ดงานหนักจนเกินไป ตานี่หมู่เจ้าเอ๊ยหมีแพนด้าถามเป็นเอื้อยเลยนะคะ หมวยก็ได้เปลี่ยนสถานภาพเจ้าของ จากที่ได้เป็นสาวก้นครัวนะคะหมวยก็เปลี่ยนไปไปเป็นสาวโรงงาน เริ่มหางานเฮ็ดใหม่นะคะ หางานชิ้นนี้ก็ได้ไปเจองานผักเนาะค่ะ ก่อนที่หมวยสิได้ไปนั่นหมวยก็ได้คุยกับแฟนเนาะค่ะ ฉันก็เริ่มต้นเฮ็ดงานแล้ว ฉันก็บ่อยากหยุด ฉันก็บ่ได้อยากให้เธอหยุด แต่ว่างานตัวนี้นั่นมันหนักเกินไป เขาก็บอกจั่งซี้เนาะค่ะ งานร้านอาหารมันหนักเกินไป ถ้าเธอสิไปเฮ็ดแค่เสาร์อาทิตย์ฉันก็บ่ว่าดอกเที่ยวนี้ เพราะว่าก็เข้าใจนะการใช้จ่ายแล้วก็การส่งเสียทางบ้านมันก็ยังยังอยู่คือเก่าของเธอนั่นแหละ มันก็ดีสำหรับเธอแล้วก็ดีสำหรับฉัน เพราะว่าเธอก็สิได้มีเงินส่วนหนึ่งน่ะใช้จ่ายของเจ้าของพร้อมอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้จั่งซี้เนาะค่ะ นี่คือข้อแนะนำของแฟนเนาะค่ะ บ่อยากจะให้เมียไปบุกบั่นหลายจนเกินไป แล้วก็เวลาส่วนตัวของเจ้าของก็บ่มีที่สิไปเที่ยวกันนั่นเองเนาะค่ะ นี่คือกรณีทางแฟนเว้านะคะ บาดนี้หมวยก็เลยไปแสวงหางานอย่างอื่น ก็เริ่มต้นไปเป็นสาวโรงงานหมู่เจ้า งานโรงงานนี่ก็เป็นโรงงานผัก งานโรงงานเฮ็ดวิดโลบหมู่เจ้า ถ้าผู้ใดรู้จักคำว่าวิดโลบเนาะ มันก็สิเป็นเกี่ยวกับผักชนิดหนึ่งเนาะค่ะ ที่เขากินแต่ยอดมัน ช่วงข้างบนสิเป็นหัวคือจั่งหน่อไม้นี่ล่ะค่ะหมู่เจ้าค่ะ เนาะ สิเป็นหัวขาวๆนะคะ คล้ายๆกะหล่ำเนาะ แต่ว่าหากบ่แม่นกะหล่ำนั่นเองเนาะค่ะ สิเป็นหัวน้อยๆตะปุติปิจั่งซี้ล่ะหมู่เจ้า เนาะ มุ้ยก็เลยได้ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เข้าไปมื้อแรกเขาก็ให้อ่านเซ็นคอนแทรคนู่นนี่นั่นหั้นล่ะหมู่เจ้า แต่ผิดแต่ว่าเนาะ งานแต่ละหม้องก็สิบ่คือกันเนาะ เริ่มต้นไปเฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดงานโรงงานวิดโลบโดยตรงนี่ หนึ่งล่ะที่มุ้ยเข้าไปนะ โรงงานก็สิเป็นแบบ เป็นคือจั่งห้องกว้างๆเลยนะคะ หัววิดโลบนี่เต็ม กลิ่นนี่แรงกว่าหมู่เลย กลิ่นนี่เว้าคักโลด เตะจมูกเข้ามาเลย ฮ้ายกว่าเราเฮ็ดงานอยู่ อิหยัง อยู่ในคอกงัวคอกควายเราโลดนะคะทุกคนค่ะ กลิ่นของมัน มันสิเหม็นอับเนาะค่ะ เหม็นอับ เหม็นแบบ เหม็นด้วยความที่หัวบางหัวเนี่ย ถ้าเราบ่คัดกรอง มันก็สิไปเป็นซากชนิดหนึ่งเลยล่ะนะคะ มันก็สิเน่าสลายย่อยอยู่จั่งซั้นเลยนะคะ บาดนี้ที่เขาเจ้าเอามาใหม่ๆเนี่ย เราก็ต้องฟ้าวเลือกๆๆ แล้วก็ไปถอนๆ แนบๆๆ ตีใส่กันไว้ มันก็สิเป็นลังเนาะค่ะ ลังสีดำๆเนาะค่ะ เขาก็สิแนบๆๆๆ ตีกันไว้นะคะ ให้มันเสมอกัน แล้วบาดเขาก็สิหาแนวมาคลุมนั่นเองเนาะค่ะ เพื่อสิให้มันถอดยอดออกมาใหม่ ให้เอาตัวยอดมันล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ยอดวิดโลบนะคะ เขาเอิ้นยอดวิดโลบเนาะ แต่กรณีนั้นเขาก็สิบ่ได้จ้างเราโดยตรง เพราะว่ามันก็สิมีพนักงานอีก เฮ็ดงานตรงนี้โดยตรงประมาณ 3-4 คนเนาะค่ะ เขาก็สิจัดไว้แผนกนั้นโดยตรง งานนี้บ่ งานตัวนี้มุ้ยเว้าคักๆโลดว่าสกปรก สกปรกนะคะ ในความที่สกปรกนั้นคือเสื้อผ้าเรานี่ ถ้าใส่เป็นสีขาวไป ใส่ซ้ำอีกบ่ได้ เพราะว่าไอ้หัววิดโลบมันสิมียางเนาะค่ะทุกคนค่ะ มันสิมียาง ยางสี ยางนี่ถ้าได้ติดแล้วซักเสื้อผ้าบ่ออกเลยนะคะ สิเป็นคือจั่งเวลาเรามีดบาดแล้วเลือดเราไปติดแล้วบาดมันก็สิบ่ออกเลย นี่ล่ะเป็นจั่งซั้นนะคะ เข้าไปก็ไปเบิ่ง มื้อแรกก็โอเค บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดงานอยู่โซนนี้ เราไปเฮ็ดงานอีกโซนหนึ่ง เขาเอิ้นโซนแพ็กกิ้ง แพ็กกิ้งวิดโลบโดยตรง แพ็กใส่ถุงนะคะ จับเป็นหัว เป็นหัว เป็นหัว แล้วก็ยัด ยัด ยัด ชั่งตาชั่งให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เจ้าสิเฮ็ดได้นะคะ ต่อวันนะคะ มันสิมายกมาเป็นลังเป็นลัง เพราะว่าคนที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่น มันสิเป็นโซนจัด โซนตัด แล้วก็โซนเก็บทำความสะอาดเนาะค่ะ คือเอาใส่ถุงห่อแพ็ก เป็นทำนองนั้นเลยนะคะ มุ้ยก็เลยได้เริ่มสตาร์ท ครั้งแรกๆมันก็บ่ได้ถนัดเด้ทุกคน เพราะว่าเราต้องได้ไปยืนอยู่ตาชั่งนะคะ ยืนอยู่กับตาชั่งเลย ลังไปโหลบอยู่จั่งซี้ ตาชั่งอยู่จั่งซี้นะคะ มุ้ยก็ต้องไปยืนอยู่จั่งซั้นเนาะค่ะ แล้วก็มันก็สิมีอันแรปพลาสติกที่แบบมันเป็นกาวสองอันด้าน ให้หมุนๆๆนะคะ แบบเวลามันครบกิโลปุ๊บนี่ให้หมุนๆๆแล้วก็แทบแต๊บลงเลยจั่งซี้นั่นเนาะค่ะ นั่นล่ะคือวิธีการแพ็กของเขาเนาะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่เราต้องใช้ความเร็วหลายนะคะ ด้วยความที่มุ้ยก็ลองไปซะค่ะ ชั่วโมงเขาก็จ่ายอันชั่วโมงละ8ยูโรนะคะ ตั้งแต่ตะกี้เนาะค่ะ เขาจ่ายสูงสุดแล้ว สตาร์ตเริ่มต้นเขาก็จ่ายส่ำนั้นแล้วนะคะ แล้วก็ถามว่าเงินสิขึ้นอีกบ่ บ่ขึ้นนะคะทุกคน ส่ำใดส่ำนั้นนะ เขาบอกจั่งซั้น ถ้าให้ส่ำนี้ก็คือส่ำนี้ตลอดไป บ่มีว่าอันเงินซื้อของอันกับข้าวกับน้ำเด้ทุกคนค่ะ นี่คือการเริ่มต้นที่เราไปเฮ็ดงานวิโรป แล้วเขาเอิ้นว่างานโรงงานที่แบบว่าคนบ่หลาย คนอยู่ในองค์กรนั้นน้อยแรงนะคะ องค์กรน้อยนะคะ คนประมาณ 13 คน 14 คนเท่านั้นนะคะ ที่เฮ็ดงานในตรงนั้นเนาะ เสื้อผ้านี่หมู่เจ้าต้องใส่หนาๆเลยแหละไป เพราะหยัง เพราะว่าอากาศทางนั้น อากาศในห้องนั้นมันสิเป็นห้องเย็นเลยเดะ เขาสิบ่มีเปิด heating ให้เจ้า เจ้าก็ต้องห่อข้าวไปกินเอง มีห้องน้อยๆให้ ห้องน้ำก็มีแค่ว่าเข้าห้องน้ำไปเยี่ยวได้นะคะ อย่างอื่นเข้าไปเฮ็ดหยังบ่ได้หลาย มันสกปรกเบิดคุอย่าง แต่ว่ามุ้ยก็ทำใจแค่ว่า เอ้า ได้ลองเบิ่งล่ะ ต้องลองเบิ่ง เพราะว่าเราก็บ่ทันได้รู้จักว่าหม้องงานหม้องอื่นนั่นมันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แล้วก็ถามว่ามันมีงานหลายบ่ มีนะคะ มุ้ยก็ได้เริ่มสตาร์ตตรงนั้นแล้ว มุ้ยก็ห่อข้าวไปนำเนาะ น้ำเขาก็บ่มีให้เรา แนวอยู่แนวกินเราก็ต้องห่อไปกินเองนะคะ หม้องพักหม้องเซาเขาก็มีห้องเดียวนะคะ ที่ต้องไปนั่งรวมกันกินอยู่หั้นล่ะ แล้วแต่เจ้าสิมีหยังกินกินไปนะคะ นั่นคือกฎเกณฑ์ของเขาให้มาจั่งซั้น เราก็เฮ็ดตามกฎกติกาของเขาเนาะค่ะ บาดนี้ถามว่า <coughs> ช่วงพักเบรกเขาจ่ายบ่ อยู่นั่นเขาบ่จ่ายนะคะ พักเบรกเขาสิบ่จ่าย เขาก็สิจ่ายแค่ว่าตามที่กำหนดไว้ว่า ถ้าเรามาเฮ็ดงานครบ 8 ชั่วโมง เขาก็สิจ่าย 8 ชั่วโมง ถ้าเจ้าสิกินข้าวพร้อมก็คือหักออกครึ่งชั่วโมงนะคะ ทำนองนั้นเลยค่ะ นี่คืออันงานที่มุ้ยเริ่มต้นสตาร์ตเริ่มต้นเลยนะคะ เป็นจั่งซั้น แล้วแต่ละมื้อแต่ละมื้อไปเฮ็ดงาน ตื่นแต่เช้าๆเด้ทุกคน เพราะว่าวิทย์โลบเขาออกมานี่ เขาบ่อยากให้มันเป็นสีเนาะค่ะ เราก็ต้องตื่นแต่เช้าประมาณตี 5:30 6 โมง 6 โมง 6 โมงนี่เราต้องไปอยู่พู้นแล้วนะคะ สิเริ่มไปแบบว่าผู้เขาเจ้าสิไปตัดหัวผักนั่น เขาเจ้าก็ต้องไปตัดหัวผัก แล้วก็อันไปชั่งน้ำหนัก เราก็ต้องไปชั่งน้ำหนักจั่งซั้น แพ็กกิ้งนะคะ ตลอดเนาะค่ะ อันบาดนี้การที่สิเข้าไปงานแต่ละเที่ยน่ะเนาะค่ะ มันก็สิมีการ์ดตัวหนึ่งนะคะ เป็นแผ่นมาให้เราไปตอกบัตรเสียบออกเสียบเข้าจั่งซั้นนั่นเองเนาะค่ะ นี่คือกรณีความเป็นจริงเนาะ ด้วยความที่มันเป็นโรงงานน้อย แม่กับลูกเขาเจ้าเป็นแบบว่าเป็นเจ้าของเองเนาะค่ะ เขาเจ้าก็สิคุมงาน คุมคักคุมแน่ เราสิไปหยังก็บ่ได้เดะ ไปห้องน้ำจั่งซี้ก็ต้องฟ้าวไปแล้วก็ฟ้าวมาอีหลีเดะ ถ้าบ่อีหลีอีหลอเขาสิบ่ให้ไปจั่งซี้เนาะค่ะ นี่คือกรณีครั้งแรกที่หมวยไปเป็นสาวโรงงาน แล้วก็เจอแบบว่าคือหนักพอสมควรนะ มุกทุกคน อันนี้ก็สิบอกให้ตรงๆโลดนะคะ แต่ด้วยความที่ว่า ความที่เราอยากได้เนาะค่ะ อยากสิได้เงินเป็นของเจ้าของ นู่นนี่นั่นเนาะค่ะ แล้วก็งานร้านอาหารเราก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว แฟนบ่อนุมัติล่ะ เราก็ต้องเลือกที่จะฟังเขาพร้อมนะคะ บ่แม่นว่าเราสิเอาแต่กฎเราอย่างเดียวเนาะค่ะ มุ้ยเป็นการที่แบบว่าถ้าสบายใจเขาพร้อม สบายใจเรา เราพร้อมจั่งซี้ก็โอเคนะคะ บ่แม่นเพิ่นบ่ห้าม เพิ่นบ่ได้ห้ามให้เราเซาเฮ็ดงานหรือจั่งใด แต่ว่าเพิ่นห้ามแค่ว่ามันบางเทื่อน่ะมันหลายเกินไป เราก็บ่มีเวลาให้กันเอง นี่ล่ะค่ะ สิ่งที่เพิ่นพยายามบอกมุ้ยเนาะ มุ้ยก็เลยถือว่าโอเคเนาะ ถ้าเราเว้าแล้วเข้าใจกันรู้เรื่องมันก็ง่ายเนาะค่ะ มุ้ยก็ไปเฮ็ดอยู่ในระยะเวลาประมาณสัก 3 เดือน 4 เดือนหมู่เจ้า ข้อยไปเฮ็ดอยู่หั้นเนาะค่ะ 3 เดือนนั้นบ่ไหว เพราะว่าเริ่มเกิดอาการที่แบบโกงลูกน้องพร้อม เพราะเขาเฮ็ดงานแบบว่าแม่ลูกเนาะ ผู้ลูกนี่สิต้องได้เอาของไปส่งต่างประเทศจั่งซี้เนาะค่ะ 3 มื้อค่อยมาเทื่อ แม่ก็ต้องมาเฝ้า แม่นี่จู้จี้จุกจิกเบิดคุอย่างหมู่เจ้าเอ้ย จู้จี้เบิดคุอย่างอีหลี มุ้ยลางเทื่อนั่นก็ โอ๊ย น้ำมันก็ต้องวางไว้ข้างๆ เพื่อสิบ่ต้องเข้าไปหม้องอื่นนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังอนุญาตให้เราวางไว้ได้เนาะ บ่อยากให้เสียงานเขานั่นเองเนาะค่ะ นี่คือข้อสำคัญนะคะ รองทงรองเท้าก็เข้าใจเลยว่าเราต้องใช้อิหยังที่แบบคือจั่งเราไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลย ไปเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้น มันลำบากอีหลีนะคะ แล้วบาดนี้ เวลาเราแพ็กนั่น เราได้ยืนหรือได้นั่ง เราได้ยืนเบิดมื้อหมู่เจ้า บ่มีงานนั่งนะคะ อยู่นี่น่ะค่ะ ถ้าเราบ่ได้เรียนจบจากนี่โดยตรง แล้วก็เราเริ่มสตาร์ตออกหาเฮ็ดงานเป็นภาษาเขาโดยมาตรฐานน่ะ บ่ได้นั่งเด้อหมู่เจ้า บ่มีงานนั่ง มีแต่งานยืนนะคะ ส่วนหลายก็สิงานยืนแล้วก็งานย่างอย่างเดียวเนาะ มุ้ยก็อยากเล่าสู่ฟังนะคะ นี่คือประสบการณ์ชีวิตในการหางานทางนี้เนาะ พื้นฐานของเรานี่ ภาษานี่พอได้อยู่นะคะ พอเข้าใจเบิดคุอย่างอยู่ว่าเขาถามอิหยังเราแหน่จั่งซี้เนาะค่ะ เขาก็ถามหลายอย่าง แต่ว่าหากกับเรานี่ เราไปอยู่จุดๆนั้น บ่แม่นแค่เราภาษาเดียวเนาะค่ะ มันก็ทั้งโปแลนด์เอย ทั้งคนเยอรมันเอยนะคะ มาอยู่นั่น แล้วก็ทั้งมันหลายสัญชาติหมู่เจ้า 14 15 คนเฮ็ดงานอยู่ในหั้นน่ะ เว้าคักๆโลด สิมีอยู่มะนองมะแนง มีคนไทยอยู่สองคนเนาะค่ะ มีมุ้ยแล้วก็พี่อีกผู้หนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราก็ลองเข้าไปฝึกเนาะค่ะ มุ้ยก็บ่ได้ยินว่าตายตัวว่ามุ้ยสิเฮ็ดอยู่นั่นเลยเนาะ มุ้ยก็เลย ทุกๆเดือนนะคะ มันก็สิมีใบสลิปเงินเดือนมานั่น หมู่เจ้าเอ้ย ข้อยก็เบิ่ง เบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็ถูกหัก ลางเที่ยนั่นก็เขาก็โกงไปเรื่อยๆ 3-4 ชั่วโมงเลย โกงไปโดยเราบ่รู้จักจั่งซี้ เราก็กลับคืนไปถามเขาเป็นอิหยังข้อยยังถูกโกง บาดนี้เขาก็บอกว่า เธอบ่ได้ตอกบัตร บ่ได้ตอกบัตรจั่งใด บัตรก็อยู่นำข้อย ข้อยก็ยังอันนี้ให้เบิดคุอย่างอยู่ ก็บ่ปากเดะหมู่เจ้า ตรงนั้นก็บ่ปาก เพราะว่าส่วนหลายที่เฮ็ดนะคะ งานเขาสิบ่ค่อยถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองเนาะค่ะ นี่คือสิ่งที่ควรระมัดระวังเนาะค่ะ มุ้ยเข้าไปเฮ็ดงานได้ 2-3 เดือนที่ 4 บ่ทันได้เฮ็ดดอกหมู่เจ้า เฮ็ดว่าสิเริ่มต้นเฮ็ดก็เลยขอลาออกก่อนคันนะคะ เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ได้ แล้วมาตรการมันแบบว่าบ่ได้อันมาตรฐานปานใดนะคะ <coughs> นี่ล่ะหมู่เจ้า ก่อนที่เราสิไปหยังก็ตามนะคะ แม้นเราอยากเฮ็ดงานแทบล้มแทบตายอยู่ก็จริงนะคะ สิ่งที่สำคัญเนาะค่ะ มุ้ยอยากจะให้ทุกคนเรียนรู้ในการใช้ชีวิตทางนี้ แล้วก็เรียนภาษาให้ได้ ทุกอย่างนะคะ หลักการของเขา ถ้าเราเรียนเกี่ยวกับภาษานะคะ บอกเลยว่าเขาสิสอนให้เรารู้จักว่าอยู่ตัวเองได้เฮ็ดจั่งใด การเกี่ยวกับเฮ็ดเกี่ยวกับกระดงกระดาษนะคะ เราต้องรู้จั่งใด เราต้องฝึกตัวเราอยู่จั่งใด ทุกอย่างเลยค่ะ ความรู้รอบตัวเขาสิสอนเราจบแพ็กเลยนะคะ มุ้ยบ่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสนั้นคือจั่งมุ้ยไปเนาะค่ะ ด้วยความที่มุ้ยพลาดโอกาสนั้นมันก็หลายๆกรณีเนาะ มุ้ยก็เลยบ่อยากอันนั้นปานใดนะคะ โอเคนะคะ สิ่งที่มุ้ยได้เล่ามานี่คือเบื้องต้นในการที่มุ้ยเริ่มสตาร์ทไปลองเบิ่งเฮ็ดงานโรงงานนั่นเอง แต่ดวงดีบ่ดีหมู่เจ้าก็นี่ล่ะ ก็ได้ไปเป็นพนักงานโรงงานอันนี้ล่ะหมู่เจ้านะคะ ก็ได้รู้ซึ้งถึงน้ำใจเลยเนาะค่ะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะ พิจารณาหลายๆอย่างเนาะ อย่าว่าเขาอย่าว่าเรานะคะ มาอยู่ทางพี้แล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเอื้อหนุนกุนเกื้อกันได้ก็เฮ็ดไปก่อนเลย บ่ต้องไปคิดหยังมากมาย ถ้าเรามัวแต่คิดนะคะ คิดหนักว่าเราสิเป็นคนจ่ายหลายจั่งซี้ มื้อนั้นเราสิหาความสุขบ่ได้เลยนะคะ ทุกอย่างมันมีการลงตัวของมันเองโดยสันติอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าเราไปเฮ็ดงานจั่งซี้ แฟนเราไปเฮ็ดงาน ถ้าผู้ชายเห็นแก่ตัวเขาก็สิบ่ได้บอกบ่ได้สอนเรานะคะ ทุกคนคะ อันนี้ถ้ากับแฟนหมุ้ย ลาวบอกเลยว่าของคุณก็คือของคุณ ถ้าคุณบอกว่าไม่ก็คือไม่ ผมจะไม่ทำในสิ่งที่คุณต้องการและไม่ต้องการด้วย จั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิบอกจั่งซี้นะคะ ผมจะบ่เฮ็ดในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ถ้าคุณต้องการให้ผมเฮ็ด คุณบอก ถ้าคุณบ่ต้องการ คุณก็บอกคือกัน นั่นเองเนาะค่ะ นี่คือข้อสำคัญนะคะ ช่วยเขาช่วยเรานะคะ มันก็เป็นการจุนเจือกันไปเนาะค่ะ ช่วงนั้นมุ้ยก็คือจั่งมุ้ยบอกนั่นล่ะค่ะ ว่ามุ้ยหนีออกจากเรือน เพื่อที่จะไปเฮ็ดงานเคลียร์สมอง บ่ต้องการที่จะหาความหนักสมองเข้าหาเจ้าของนั่นเองเนาะค่ะ ปัญหาในเรือนมันก็ยังหลายอยู่ เฮาก็บ่อยากสิหนีจากตรงนี้ไป ไปพ้อตรงนั้น แฮ่งเต็กหน้าไปไกล บ่นะคะ มุ้ยก็พยายามหาสิ่งใหม่ๆเข้ามานั่นเองเนาะค่ะ โอเคเนาะ จั่งใดก็ตามนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กันเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ อย่างที่สำคัญก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ฮักแพงกันคือเก่า ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง พลานามัยสมบูรณ์กันทุกผู้ทุกคนเลยค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ